เป็นรายการที่เปิดมาเสียงดังเหลือเกิน
เปิดรายการ อย่างเร้าใจตลอดเวลาแต่ว่าวันนี้เราเกริ่นกับแขกรับเชิญก่อน
เอ้ย ครับ
ครับ
เราเกริ่นก่อนอย่างน้องเฟิร์นเงี้ยเพิ่งมาเราก็เลยบอกว่าน้องเฟิร์นก่อนเข้ารายการน้องเฟิร์นอย่าตกใจนะเพราะว่าเราจะโวยวายมากๆ
เขาเลยนิ่ง แต่เชื่อไหมเขาไม่ตกใจจริงแต่เก่งเลย
น้องเกรงรับอย่างนี้เลย
นั่งรอเลย
น่าเครียดเลยแบบว่า
เออ
เออเราเฮฮากันได้เราเฮฮากันได้
เอออ้าววันนี้ EA Sport FIFA Mobile ต้อนรับน้องเฟิ
เย
เอ
ร์นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี้ครับ
และเจ้าเก่าของเรา
อาจารย์เมฆ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่า
อ้าว เอออ้าววันนี้ก็กลับมาเจอกันนะฮะแน่นอนครับในช่วงนี้เป็นช่วงของ
ครับ
Founder
จ้า
อ่า
จริงๆจังๆแล้ว
ครับผม
หนึ่งถึงยี่สิบห้าเนี้ยโอ้โหผมว่าน่าจะเป็นช่วงที่
เหมือนจริงๆเขาได้ถึงยี่สิบหกแต่เอางี้
นะ ยี่สิบหกอ่ะ
คิดว่าซะยี่สิบห้าอย่าไปอย่าไปถึงขั้นแบบ
ครับ
deadline day ไปแบบอะไร
อืม
เดี๋ยวตื่นไม่ทัน
ขนาดนั้น
เดี๋ยวตื่นไม่ทัน เพราะว่า
เออ
ใช่ไหม
มันยี่สิบหก แปดโมงเช้า
อืม
เออ
ตื่นไม่ค่อยทันหรอกชาวเกมเมอร์ทั้งหลาย
อ่าเพราะว่า
ใช่
เล่นตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าให้จบไปเลย
อยู่ดึก ไม่แล้ว
อืม
อ่า
แล้วแล้วที่บอกว่าอยากจะให้รีบจอยเข้าไปอ่ะเพราะว่ายิ่งมันคนเข้าไปเยอะเท่าไหร่
ครับ
รางวัลมันยิ่งเยอะถูกปะ
ใช่ใช่ก็จริงๆกิจกรรม
เออ
Founder ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดในมือถือให้ดูเลย
เปิดเลย Founder ตอนนี้กี่คนแล้ว
อ่ามามามา กี่คนแล้วนะ
Founder ตอนนี้เนี่ย ที่ทีมงานทำข้อมูลมาเนี่ยผิดนะ
เฮ้ย
ทีมงานทำมาสามสิบล้าน แต่ตอนนี้ไปถึงสี่สิบล้านคนแล้ว
เฮ้ย
ไม่ธรรมดา
ไอ้เมฆไอ้เมฆ
นี่คืออัปเดตล่าสุด
ทีมงานบอกว่าอย่าเล่นกูเลย
<laughs>
ก็ตอนอัปเดตตอนนั้นน่ะมันสามสิบล้าน
เออ โห
นี่
อย่าเล่นกันเลย
สี่สิบล้านคน
หูสี่สิบล้านแล้วอะ
คนลงทะเบียนล่วงหน้า ลงทะเบียนกิจกรรม Founder เนี่ยสี่สิบล้าน
ครับ
โอ
คน ครึ่งป้ระเทศเราแล้วนะ
โหของเราถ้าเจ็ดสิบล้านคน
เจ็ดสิบแปดสิบล้านคน
มันเพิ่มแล้วมั่งตอนเนี้ย
เออ
ถ้ามีแบบลูกพี่เมฆสักร้อยคนน่ะ ประเทศจะมีร้อยยี่สิบล้านคนเลย
ไม่ใช่สิ อ๋อ เป็น เป็นคนอุปการะไงอุปการะ
แต่ แต่
<laughs>
อุปการะเข้ามา
เป็นแบคทีเรียแล้วแต่
อ่ะ กิจกรรม Founder เนี่ยหลายๆท่านยังงงอยู่ว่ามันคืออะไรเดี๋ยว
เออ เออไออีก
เออ
อธิบายให้ฟังก็คือ
นิดนึงอ่ะ
Founder มันคือกิจกรรมของผู้ก่อตั้ง ก็คือเหมือนเป็นคนที่เริ่มเล่นมาตั้งแต่
ครับ
FIFA Mobile
อืม
เพื่อจะไปต่อ
อืม
EA Sport FC Mobile ในภาคหน้า
อืม
ค่ะ
นะครับ
ส่งต่อส่งต่อ
เขาก็เลยให้เป็นลงทะเบียนกันในเกม
อืม
อืม
มันเหมือนกับการแบบลงทะเบียนล่วงหน้าที่จะไปสู่ภาคหน้าเลย
อ่า
ใครลงทะเบียนไว้แล้วเนี่ย รอรับได้เลย ไม่เคยบิดผิวตรงนี้
อ่า
โอ้
นะ
รู้
พี่ติ๊ก
ตัวนี้
อายุเลย
พี่ติ๊กมาไงวะ
เพลงรู้อายุเลย
สี่สิบล้านคนเนี่ยเขาเขามีไมล์โซนมา
ครับ
ก็ตั้งแต่ห้าล้านก็แจกตัวผู้เล่น
อ่
อ่
แจกเพจ แจกอะไรพวก
า
าโห
นี้ รวมถึงเนี่ยถ้าไปถึงห้าสิบล้าน
ใครอ่ะ
นั่นน่ะสิใครอยู่เนี่ย
อ้าวเฮ้ย
พอ
มูโกโก้
กูโกโก้
เออ มูโกโก้
เออ
ได้ฟรีเลย แล้วเป็นตัวที่สามารถเอาไปเล่นในภาคหน้าได้เป็นตัว Pioneer
อ่
อ่าตัววิ
อ่า
า
ทยุนี่
ใช่อะไรซัมซีดี
<laughs> เก่าชิบหายเลย
เก่าเหมือนกันเก่าพอๆกับ
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นกระโดดมาทางนี้
พี่ติ๊กเมื่อกี้เลย
ก็พอกระเถิบมาทางนี้ไม่เข้าใจก็กระเถิบมาทางนี้คุยอะไรกัน
เฟิร์นเฟิร์นเริ่มงงเว้ยมันคุยอะไรกันวะ
เออ
ไพโอเนียรอรับได้เลยไม่เคยบิดผิว
เออ
ผมบอกว่าเปิดฟังเลยเมื่อกี้
เกิดไม่ทัน
เออ
อ่ะก็จริงๆแล้วในกิจกรรม Founder มันมีนักเตะสองประเภทก็คือเป็นนักเตะ
อืม
Founder ธรรมดากับนักเตะ Pioneer
อืม
อืม
นะครับนักเตะ Pioneer เนี่ยจะสามารถนำไปเล่นในภาค EA Sport FC
ภาคต่อ ไป
อ่
Mobile ได้นั่นเอง
ครับ
า
อ่าประมาณนี้
แล้วแล้วที่บอกว่ายิ่งยิ่งเข้าไปจอยกันเยอะๆมันจะยิ่งได้รางวัลมากขึ้นเรื่อยก็เหมือนแบบนี้นะเท่าสี่สิบล้านแล้วมันก็ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ ก็ก็มาใช่ครับใช่ครับแบบนี้เลยเนี่ยตัวเนี้ยโมโกกูเดี๋ยวก็น่าจะได้ไม่เกินวันสองวันผมว่าถึงแน่
เขาทะลุแน่นอน
นี่
ถ้ามันเกินไปเนี่ยผมว่าเดี๋ยวทีมงานอาจจะมีของรางวัลเพิ่ม
อ่
นี่
ผมว่าถ้ามันเกินหกสิบ
า
เจ็ดสิบ แปดสิบเก้าสิบ
โอ้โห
ร้อยล้าน
ขยันขยันเคมให้ทีมงานก็ลำบากกับมึงอะ
อุ้ยแต่ถ้ามันถึงร้อยล้านก็ต้องทำอ่ะ
โอ้โหใช่ไหม
เออ
จริง
เออแล้วเห็นเขาบอกว่ามันมีไอ้โทเค็นด้วยใช่ไหมที่เอาไว้
ต้องมี มีโทเค็นด้วย
แลกอะไรเสื้อ
อ่า
ธงอะไร
เออเล่าให้ฟังหน่อย
โทเค็นตรงนี้มันจะมีสองประเภทก็คืออ่าเป็น
เออ อืม ครับ
Club Point นะครับ
อ๋
อ่า
อ่า Club Point เนี่ยสามารถเอามาแลกตัวผู้เล่นได้
อ
อืม
ซึ่งกิจกรรมในสัปดาห์นี้ล่าสุดเพิ่งจะเข้ามาก็คือ Exchange ตัว Pioneer Player ที่เนี่ยดูเมสซี่
ครับ
ฮาแลนด์ เบลลิงแฮมโซครา
โหดูแต่ละ
โอ้
เตส
หน้า
เนมาร์อะไรพวกนี้เลยก็ตัวพวกนี้จะเป็นตัวที่นำไปสู่ภาคหน้าได้ทั้งหมด
โห
อืม
อืม
อ่าก็ไปสุ่มเอาแล้วแต่ดวง
น้องเฟิร์นน้องเฟิร์นปกติชอบแบบเอานักเตะเอานักเตะนะไม่เอาทีมนะทีมรู้อยู่แล้ว นักเตะชอบใครที่สุด
อืม
หมายถึงว่าในนี้หรือว่ายังไง
เอาแบบของหนูเลย
นักเตะทั่วโลกเลย
เอาเออ
ชอบแรดฟอร์ด
แรชฟอร์ด
อ่า
ใช่ชอบเนย์มาร์
อ่
เนย์มาร์
เมื่อกี้พี่เมื่อกี้จ้าแรชฟอร์ดกับเนย์มาร์โดนไอ้นี่ด่าเละเทะเลย
า โอ้ยเออคุณไปด่าเขาเลยนะ
เออ เนย์มาร์มันเดินอ้าวกูโดนได้ไงวะเนี่ย
ก่อน ก่อนเข้ารายการเนี่ยโดนมาหมดแล้วแรชฟอร์ดเนย์มาร์
อะไรวะ เนย์มาร์มันเดินเดินเก่งหลุดตูดไง
เป็นสไตล์
มีโอกาสที่จะไปดูบอลที่ซาอุไหมฮะเพราะเนย์มาร์มาอยู่ซาอุ
เออ เออใช่
พี่หนูยังไม่มีตังค์กินข้าว
พูดอย่างนี้
เฮ้ยหนูตอบหนูตอบเป็นมันมันออกอากาศไม่ได้นะเนี่ย
เออ เป็นเป็นเรื่องจริงไปซะแล้วไง
พี่อะรู้เลยว่าในใจพี่ต๊อบคิดอะไรอยู่พี่มีคำตอบเลยพี่แต่พี่พูดไม่ได้
พี่หนูยังไม่มีตังค์กินข้าว
ปกติถ้าผู้หญิงน้องๆพูดแบบนี้ไม่มีตังค์กินข้าวเป็นไงพี่ต๊อบตอบไง
พี่ก็พี่ก็บอกว่าขยันทำงานลูก
เออ
ไม่เพราะพี่ก็แย่อยู่
ปิดไมค์ตอนตอนปิดไมค์ปิดไมค์เลย
เห็นไหมไอ้แม่มึงเอากูอีกแล้วไปต่อ เฮ้ย
แล้วก็มันก็จะมี
เออ
point นะครับสำหรับเอาไว้แลก
เออ
อืม
ตัวอย่างเช่นตัว scouting point เนี่ยก็
อืม
อืม
สามารถเอามาแลกตัวได้เช่นเดียวกัน
ครับ
สุ่มได้สองที่ก็คือมีตัว exchange ที่เอามา
อืม
แลกเปลี่ยนตัวหนึ่งร้อยสิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ
อืม
แล้วก็เอาขับอะไรฮะอ๋อไม่ใช่ไอ
เขาไอ
ไอ
ลองไอ
เขาไอ
ไอไอ
ที
อุตส่าห์ไอเบา
นึกว่าเอ๊ะเราพูดอะไรผิดแต่เราขำ
น้องอุตส่าห์อดทนไอเบาๆยังไปทักเขาอีก
เออ
แล้วก็สามารถเอามาสุ่มตรงนี้ได้ในแต่ละสัปดาห์
ครับ อืม
ก็จะเปลี่ยนไปจะมีตัว Pioneer
นี่
อืม
ให้ดูสัปดาห์นี้เป็นพี่โดนะฟอนไดเกียซ่าเอ็มบันซูส่วนผมไม่ได้อวดนะ
ครับ อ่า
แต่มีนะโรนัลโดอ่ะ
นี
นี่
แค่นั้น
่โอ้โห
แต่มีแล้วนะ
ไหน มีเนย์มาร์ด้วยเหรอ
เออไม่ไม่มี
เนมาด้วยอ่ะ
โอ้โห
ธรรมดาไม่ธรรมดา รู้ว่าน้องจะมาน้องชอบเนย์มาร์ก็เลยเปลี่ยนเลย
นี
โอ้
่
เป็นไง
โอ้โหสุดยอดว่ะ
ย
เออไม่เกี่ยวอะไรจริง
เออนะ
นี่นี่นี่ถ้าโรนัลโดเนย์มาร์ขวามาดามแป้งนี่ใช่เลยนะกูว่าสามประสานเลยนะ
สุ่มได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับมาดามไม่เกี่ยวอะไรเรามาดามเล่นไม่ได้เฮ้ยแต่
เออ
เออ
ภาคหน้าพูดถึงมาดามภาคหน้า
มีมาทำแป้งเหรอ
มาดามแป้ง
ภาคหน้ามีนักเตะหญิง
มึงผูกอะไรกูก็งง
ไม่ภาคหน้ามีนักเตะผู้หญิงแล้ว
อื
อ่าใช่
สามารถเอามารวมกับ
ม
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ทีมผู้ชายได้
อ๋อเหรอ
อันนี้เรื่องจริง
อย่าพึ่งนะให้เป็นสมมติว่าสร้างทีม
คือระดับเดียวกันระดับเดียวกับผู้ชายตีคู่กันมาเลย
เออเลิศเนาะ
เออ
เออเล่นในทีมเดียวกันเลย
แล้วมันจะดูตลกไหมแบบสมมติเล่นแล้วก็เอาผู้ชายไปเสียบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ตลกเราก็เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วปกติเราก็เสียบ
มันจะ เออ
เอออย่าเปิดเผยท่าแท้เยอะเนาะ
เออ
งั้นเนาะมีผู้ชายเนาะ
นี่จะบอกน้องเฟิร์นก่อนว่าจริงๆภาคหน้าเขามีบอลนักนักเตะผู้หญิงเออ
ใช่
เออเข้ามา
เป็นทีมผู้หญิงเลยนะโคตรดีเลยอ่ะ
ดีสิเพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบว่าเด็กฟุตบอลหญิงอย่างนี้เด็กผู้หญิงหันมาเตะฟุตบอลกันเยอะขึ้น
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่
โหหลายๆประเทศโคตรเก่งนะอเมริกาจีนเนี่ย
ก็ดี ใช่เล่นเก่ง
ก็
โคตรเก่ง
มาก
อังกฤษล่าสุด
ใช่แชมป์
แพ้ไป
อืมสเปนเนี่ย
อืม
ใช่
สเปน
อืมอืมอืม
รู้สักคนไหมแบบเก่งๆเลยของผู้หญิง
ก็เอียนไลท์ไง
นะผู้หญิงเหรอ
ว้า
มึงถามเร็วอีกแล้วเมฆเอออ่ะมาพูดถึงข่าวคราวหน่อยผลจับสลากนี่เชียร์
เออ
ครับ
แมนยู
ใช่
เป็นไงจ๊ะแชมเปี้ยนส์ลีกเขาจับสลากมาเจอของง่ายในบาเยิร์น
เจอของ
เนอะ
ของหมู
ง่าย
เออแฮร์รี่เคนอยากได้
เออฟอร์มแมนยูตอนนี้เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะพี่
เหนื่อยไหม
เออ
เอ
<laughs> ลุ้นอยู่เหมือน
อ
เสียงน้องเฟิร์นเหนื่อยตามตามแบบว่าผลงานของทีมเลยอะ
กันนะ
เออ
แต่
เหนื่อยมาก
เออ
ว่าทีมพี่นี่อ๋อไม่ไม่ได้ไปวะ
อ่า
ว้าย
ตอนแรกผมอะ
ไม่แล้ว
อะไรครับ
ไม่ชงด้วยสุดท้ายเหมือนเหมือนเหมือนจะชงแล้วก็ตบกูเลยว่า
เออตอนแรกอะผมกะ
ยังดีนะน้องยังมีความเกรงใจไม่หันไปทางนี้ว่าหันไปทางนี้ว่าเออ
เออ
ตอนแรก
เออ
เออ
ตอนแรกผมกะจะเป็นคนเล่นเองนะไอ้มุกเนี้ย
โอ้
แต่ว่า
เมื่อกี้จะงับนะเพราะเพราะน้องเหมือนจะส่งไง
อ่า
ทีมพี่อ๋อเอาทีมอะไรหมอเขาเล่นเองเลยอ่ะ
เออ
โหดมากเลยอ่ะ
กลัวไงกลัวไม่ได้พูด
เออ
ขออภัยคุณผู้ชมที่เมื่อ
ไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวมีคนแย่เนี่ยหมด
กี้เสียงดิฉันแปดหลอดขนาดนั้นนะดิฉัน
เออ
เออ
ไม่แบบว่าพอดีเห็นน้องเขาน่ารักมาในในใสๆไม่คิดว่าเขาจะเล่นมุกนี้ค่ะเลยรับ
เออ นั่นไง
เรียบร้อยนะ
ไม่ทัน
เออไม่แล้วแล้ว
เออ
เออ
แล้วเฟิร์นพอจับสลากมาแล้วมีบาเยิร์นมีใครนะเดี๋ยวทีมงานขึ้นมาสิมีแต่ว่าสายก็ถือว่าจริงๆไม่แข็งนะ
อ่ะดูดู
ไม่แข็ง
บาเยิร์นโคเปนเฮเกนกาลาตาสลายเป็นไงนะพอจับมา
ไหวไหม
ก็ โอเคค่ะแต่หนูไม่ไม่อยากพูดอะไรเยอะหนูกลัวไง
อ๋อ
อ๋อ
หนูกลัวลงมาอยู่กับพี่ใช่ไหมล่ะ
หนูกลัวหนูกลัวเพิ่งทักเมื่อกี้สุดท้าย
หนูกลัวไง ใช่ใช่
เออ
ฮัลโหล
ที่ที่เงียบเมื่อกี้คือแบบเล่นดีไหมวะ
เออ
เออ
กลัวไปกลัวที่เล่นไปเล่นมาเอามาเจอ
เออ
แล้ว
กันใน
เออและกลุ่ม A นะแต่ไอ้ที่มันตลกคืออ่าไปอยู่กับบาเยิร์นซึ่งบาเยิร์นเนี่ยมีแฮร์รี่เคนที่
ถ้วยเดียวกัน อ่า
ใช่
แมนยูอยากได้มากแล้ว official ของบาเยิร์นใช่ไหม
เรียบร้อยบาเยิ
ใช่ใช่
แท็กเลย
ร์นมิวนิกเล่นเลย
โอ้
รีบเล่น
ฮัลโหลแมนเชสแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด see
เธอเธอยูไนเต็ด
เอ
you อะไรอย่างงี้
เออ
เออ
ไม่ธรรมดา
อแล้วเป็นรูปแฮร์รี่เคนนะ
นั่นดิ
อืม
แต่เฟร็ดเขาบอกไม่อยากเจอแมนยูเจอเลยกาลาตาสลาย
เหรอ
เรียบร้อย
มันเล่นดีมากไปอยู่นู่น
เห็นไหม
คิดถึงคิดถึง
เห็นไหมล่ะ
คิดถึง
เห็นเมสันเมาส์เล่นแล้วคิดถึงเฟร็ด
เทปเป็น
เออ
เลย
คุณ
จริง
คุณพลาด ฮะ
เพชรอยู่เพนเนเฟเนเบเช่
ใช่เหรออ้าว
อ้าวไอ้เมฆกูไม่อยากอยู่กับมึงแล้ว
ใช่ปะวะ เฮ้ยไอ้เดี๋ยวแป๊บนึง
มึง ไอ้เมฆพากูเพี้ยนหมดแล้วมึงอะ
ใช่ปะวะ ใช่เหรอ เออไม่รู้ลืม
เออ
เออแต่เขา
ไม่แต่แมนยูเนี่ย ผมว่ายังไงก็ไม่ตกอยู่แล้ว
อืม
ในกลุ่มเนี้ยถ้าถ้าถ้า
ก็เต็มที่ขอให้ได้ที่สองนะ
ถ้าตกไม่ให้ที่สี่ด้วยให้เป็นที่สามมึงจะต้องมาเจอกับกู
โอ้โหคือแบบแค้นหรือว่าไง
แขน
แค้น
เออ
แค้น
แค้นแมนยูหรือแค้นน้องเฟิร์น
เออเมื่อกี้ไม่แขนแขนแล้วเนี่ย
แค้นเลย
เออนะฮะ
ไม่ไม่คิดว่าจะทำกันเนาะไม่ทำกันอ่ะ
เนอะเออแต่จริงๆก็ก็มี group of death ได้ไหม
เอ ใช่มีกลุ่มที่เออ F มะ
ดอร์ทมุนด์ปะ ดอร์ทมุนด์ปะ
กลุ่ม F ป้ารู้สึก
ใช่กลุ่มเอ
ใช่ดอร์ทมุนด์
ซี ไหมที่มีดอร์ทมุนด์ เอ ซี
เออ
เออนั่นนะกลุ่มนั้นนะโหด
อ่ากลุ่มนั้นอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวไล่มา
มาอ่ะไปทีละกลุ่มทีมงานบอกทำอะไรคิด
นี่
ใจเย็นๆ
ถึงใจฉันบ้าง
เอ อ
คิดถึงใจทีมงานบ้าง
เซบี
เซบี
แต่ละดอกกลุ่ม B อันนี้
ย่าอาร์เซนอล พี เอ
โหอันนี้
พี เอส
สวี
อันจริงอัน
โอ
เลน
นี้อันนี้ก็เคี่ยวเหมือนกันนะเออ
กลุ่มนี้ก็หนักนะ
นะกลุ่ม C กลุ่ม C
กลุ่มนี้ก็หนัก กลุ่ม C โอ้อันนี้เรียกว่าบอล
โอ้โห
pre-season อันนี้เขาเรียกบอล
ใคร
pre-season ยัง
ใครจับ
เออ
บอยส์
นั่นดิ
อะไรเนี่ย
ไล
เซเวน่าสเว
เซเว่นโอ้
ป์ซิก
ดด้ายังบอยส์
สบาย
ใครจับวะ
นี่เตะ
เนอะ
เตะครึ่งทีมก็ได้แมนซีอ่ะอุ้ยแต่ไปไปเป็นด้อยค่าเขาไม่ได้นะมันก็บอลถ้วย
เออ
<laughs> ต
นี่กู
นี่
ึง
อัปเดตครับ
นี่ group of death กลุ่มนี้
นิวคาสเซิลจะไหวไหมผมถามตรงนี้
เหนื่อยนะนิวคาสเซิลอ่ะเออแต่เปเชจริงๆปีนี้ก็ไม่ค่อยนะ
โอ้โห
ก็ไม่
อืม
ๆไปหมดแล้วไป
ค่อย
ใช่นะ
เช่
แต่นิวคาสเซิลนี่เหมือนโดนแบบคือเหมือนทุกขลาภนิดนึงอะ
รับน้อง
อืม
อืม
ออกแนวเข้าหรือว่าเข้าไปแล้วไปเจอแต่ละทีมนี่คืองานหนักเข้าไปอีกนะ
อืม
อืมอืม
แต่ผมว่าทุกคนก็อาจจะกลัวนิวคาสเซิลนะเพราะบอลไม่ค่อยมาได้ไม่ค่อยได้เห็น
ไม่เห็นไม่เคยเห็นนะเออ
อ่า ไม่ค่อยแบบมี
โอ้สายนี้
กลุ่ม C นาโปลีเรอัลมาดริด
ซี
บราก้ายูเนเบอร์ลิน
บาก้ายูเนียนเบอร์ลิน
อันนี้ก็สบายนะไม่ไม่น่ามีอะไร
เออ
แต่พวกทีมทีมน้องๆอย่างเงี้ยยังบอยบาก้า
อืม
ประมาทไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีไม่มีแบบข้อมูลเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
ครับเบนฟิก้าอินเตอร์โอ้โหกลุ่มนี้เบาจัดเลยอะเบาทุกทีมนะ
เบาใครผมถามหน่อย
เบาใคร
เบาที่ใคร
เราว่ากลุ่มเนี้ยมันความสามารถมันสู
มันสูสีนะ
ไม่หมายหมายหมายถึงว่าไม่มีแบบ
สีกัน
big name แบบ
บิ๊กใช่
ใช่แต่มันยาก
เออ
แต่ว่าสูสียากใน
ในกลุ่มกันเองไงถูกป่ะเนาะ
อืมอืมอืม
กลุ่ม
เพราะว่ามันไปสู้กันกับทีมเลเวลใกล้ๆกัน
อืม อืม
อุ้ยนี่ดีกว่านะดูนะคลาสสิกนะมีแต่ทีมคลาสสิก
โหเฟเยนูร์ด
แอตเลติ
แอตมาดริด
เออ
โกลาซิโอ
อา
ลา
เซลติ
ซิโอโซติก
ซิโอเซลติก
คือไม่รู้ใครจะเล่นไงแต่โจเฟลิกนั่งอย่างเดียวเลย
อืม นะ
ไม่เล่นเลย
ไม่เคยได้เล่นเลย
ไม่เล่นเลย
เออ
งงมาก
เอามาแทนซาร่าไหมเผื่อแบบซาร่าไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาแล้ว
ไม่ขาย
แล้ว
หันมาดูนี่ไม่ขาย
ไม่ขาย
อุ้ยแม่ดุด้วย
เออ บาซ่าปอโต้ชักตาโดเน็ตแล้วก็อันทเวิร์ป
เออ
ว่า
นะฮะ
เออ
อันนี้ก็น่าจะง่ายสำหรับ
อืม
อันนี้ก็
บาซ่านะ
อืม
เบาอันนี้ก็เบา
ก็ก็ไม่ไม่มีที่เป็นแบบ Group of Death จริงๆแบบที่
ก็มี F อะที่
มี F
ก็ F
น่ากลัวสุด
ทีมเดียว
F ที่ดู
อืม
อ่ากลุ่มเดียวนะครับ
สูสี อืมอืมอืม
แล้วถ้าเกิดวัดกันแบบในกลุ่มกันเองก็มีกลุ่มเหมือนกันที่แบบความสามารถค่าคะแนนเท่าๆกัน
ใช
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย่เออ
ส่วนยูโรป้าใครติดตามก็ค่ำๆคืนนี้
ใช่แล้วค่ะ
ก็จะมีการจับฉลาก
นะฮะ ใช่ใช่คือลิเว
อืม จะเล่นไหม
ไม่เล่น
ลิเวอร์พูล
จะได้รอรับ
ไม่เล่นอะไร
อ๋อโอเค
ลิเวอร์พูลไม่ได้ซีเรียสคือ
เออ
ครับ
อยู่สายไหนก็ได้
กลุ่มไหนก็ได้แล้ว
สายไหนก็ได้
เออ
โอนแล้วไปกลุ่มไหนก็ได้อยู่แล้ว
แต่บันแข่งตีสามเนี่ยกูไม่ค่อยชอบ
ไหวอยู่นี่
มันดึกไป
ได้ข่าวมีคนโทรมาขายแพ็กเกจอะไรคุณด้วยนะ
ใช่ ไอ้แม่มึงเอาอีกแล้ว
<laughs>
อ่าสมัคร
อยากเล่าให้ฟังจังเลยแต่กลัวเวลาไม่พอ
สมัครสมัครเอออี พี แอล อะไรเงี้ยสมัครทาง True นะสมัครตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาที่เชียร์ทีมอะไรครับเอาเชียร์ลิเวอร์พูลอ๋อถ้าถ้าสมัครบีอินสปอร์ตลิเวอร์พูล
ได้ดูยูโรป้าด้วยนะคะ
ถ่ายยูโรป้าเออ
แทบแทบ
จี้ใจดำ
แทบจะยกเลิกเบอร์
อุ้ยบ้าบอนะฮะอ่ะพูดถึงตลาดซื้อขายกันหน่อยดีกว่า
เอออ้าว
ครับ
อืม
ปีนี้มันดูคึกคักเอาถามน้องเฟิร์นก่อนแมนยูดูปีนี้
ผม
ตลาดซื้อขายดูมันจะไม่ค่อย
ถูกใจไหมที่เขาซื้อซื้อกันมาเนี่ยถามน้องเฟิร์น
คึกคักเออ
ไม่ถูกใจค่ะ
เสียงอ่อยๆด้วย
ไม่ไม่ค่อยถูกใจ
เสียงอ่อยๆด้วย
เอาจริงๆอ่ะอย่างได้เมสันเมาส์มาเป็นไง
อืม
ตอนแรกก็คิดว่ามันจะดีแต่เขาก็หายไปจากสนามอยู่เหมือนกัน
จะดี
เออ
เออ
วินวอล์ก
หนูก็ไม่ค่อยเห็นเห็นหน้าตาเขาเท่าไหร่
ฮอยลุนฮอยลุนฮอยลุนเป็นไง
เออ
เรา
เป็นยังไงยังไม่ได้ลงเล่นเลยเอาอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้เล่นเลย ไม่แบบพอได้มาแล้วเราแบบรู้สึกว่า
รู้สึกยังไงเออ
หรือว่า
หนูเฉยๆทุกตัวเลยที่ได้มา
แล้วถ้าจริงๆถ้าให้เลือกได้ที่แบบหนูคิดว่าเอ้ยตอนแรกอยากได้
อืม
หนูอยากได้ดีแคนไลท์
เอ
โอ้โห
โอ
อ
แต่เขาก็มีข่าวตอน
้
กับแมนยูใช่แล้ว
เออเขาก็มีนะ
ใช่
เขาก็ไป
อืม
โหแล้วแม่งไปอยู่อาร์เซนอล
ก็เขาแพงไงลูกเขาร้อย
อืมใช่
แม่งไปอยู่อาร์เซนอลโคตรดีเลย
ล้านไง
จริงๆลิเวอร์พูลก็อยากได้ไม่ใช่หรอดิแคนไลซ์
ก็เขาไม่มาไง
เมฆพี่ไม่เอาหรอก
อ๋อเราไม่ได้เลงเราไม่ได้เลง
กูไม่มีตังค์
อุ้ยพูดไม่มีตังค์ได้ไงคุณซื้อกี่คนนี่กี่ตัวแล้ว
เอา
บาสี่ตัว
เออ
ถ้ารวมตัวล่าสุดที่เป็นข่าวร้อยสี่สิบห้าล้านเองแล้วขายออก
ใช่
อืม
ไปอีก
เออจริง
ก็เดี๋ยวขายซาร่าได้อีกสองร้อย
อ่าดีเลยซื้อเอ็ม
เอา
บ้าบ้า
ไปอ่ะ
จะเป็นอย่างนั้นเหรอไม่
ไม่ไม่ขาย
ไม่ขาย
ขายไม่
ขาย
ไม่ขาย
ขาย
ไม่ขายไม่
เออเออ
ไม่แต่ถ้าเป็นแมนยูเนี่ยผมถูกใจอยู่ดีลเดียวเลยโอนาน่านอกนั้นไม่
อืม
อ๋อ
โอเคเลยไม่โอเคตั้งแต่เมาส์มาเอามาทำอะไรเนี่ย
อืม อืมอืม
สำหรับผมคนที่ดูบอลผมอยากได้ตัวที่คล่องแคล่วตรง
อืม
ครับ
อืม
กลางแต่เมาส์ไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
อืม
เอาแล้วจริงๆอยากใครถ้าอยากได้ใครถ้าเลือกได้
อืม
จริงๆอ่ะผมอยากได้ประเภทแบบ ตัวคล้ายๆพวกเอนโซเฟอร์นันเดสอ่ะ
อ่า
ตัวที่มี
อ๋อ
ตัวลิงก์ตรงกลาง
mobility
อืมอืม
เออ
สูงๆ
อืม
เตียโก้เอาไหมล่ะเตียโก้ก็แก้
แก้ press
press ได้นะ
เอาไปแก้อาการบาดเจ็บตัวเองก่อน จริงๆ
แกอย่าแกอย่าพูดถึงเบนฉันแบบนั้น
ไม่ได้เหรออ่าแต่หายแล้วหายแล้วตอนนี้หาย
ไม่ได้ไม่ได้
หายแล้ว
หายละใกล้ละใกล้ละใกล้
แล้วหายแล้ว
อ่า
ละเออว่าไป
ก็ลิเวอร์พูลอย่างลิเวอร์พูลในกราเวนเบิร์ช
อ่าใช่สรุปนี่ทุกวันนี้
official อย่าง
ออกเสียง
ก็น่าน่าจะ
เขา here we go แล้ว
Here we go แล้ว
นี่กู ไกเซโดอ่ะเนี่ยวันศุกร์เหมือนกันเลยอ่ะ here we go
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
วันนั้นจัดรายการ
แต่ไม่เจอ เลิกเออจัดรายการกัน
ไคเซโด เราก็โอ้ยเฮกันในรายการ
มากันเลย
ได้แล้วมาเว้ยเนี่ยพอตอนกลางคืนเท่านั้นอ่ะ
เออ
เขาเขาไปเขาก็ไปทีมอื่นเออ
ไปเชลซีเฉยเลยโอ้ยตายห่าแล้ว
เดี๋ยวถ้ามาปุ๊บคาร์เมนเบิร์ด
เออ
Official Manchester United
นั่นไงนี่กำลังจะคิด
เป็นไง
บินไปลงที่เหรอ
ในใจเมื่อกี้คิดอยู่ในใจ
ไม่เพราะว่ามันมีข่าวเหมือนกัน
อ่
เออ
มันมีข่าวแล้วนี่ศิษย์เก่าเทนฮาก
า
อืม
อืม
อ่าอาจจะเป็นไปได้
อืมอืมอืม
แต่แต่ แต่โรมาโน่
ไขว้เขว
here we go
เลย
แม่ง
แล้วนะ
เขว
ฝันนะเออเออ
เลยทีนี้
here we go แล้วนะ
เออเ
อ่าแหม
เออ
ขาบอกว่าไม่ไม่เดินทางไปกับไบเยิร์นด้วยใช่ไหม
ชุบ
ใช
ใช่
ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อมก็ตัวเนี้ย
อ่า
อืม
เอ่อโรมาโน่บอกว่า book medical แล้วเตรียมจองตรวจร่างกายแล้ว
อ๋
เออเออเออ
วันนี้ น่าจะช่วงค่ำ
อ
เพราะตลาดจะปิดก็ช่วง
ๆตี
ตี
ตีห้า
ห้า
ห้า
ตีห้านะครับเออเพราะ
พรุ่งนี้นะครับ
ก็
ฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกคือผมว่าอันนี้ก็มีโอกาสที่ที่ที่จะไม่พลาด
อืม
อืม
แต่สรุปชื่อเขายังไงนะ คราวเวนแบก
เออมันได้หมดกราเวนแบชกราเวนเบิร์ชอะไรเงี้ย
คราวเวนเบิร์ก
อ่า
เออมันแล้วแต่ท
เดี๋ยวี่พี่อาจจะได้พากเขานะ
เออ
เฮ้ย
พี่ต้องออกเสียงให้ถูกนะ
กราเวนแบช
เออ เอาละกาเวนแบก
พอเถอะ
เออ
ส่งต่อให้เมสันเมาส์
เออ เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะอ่ะแล้วแมนยูแมนยูมีข่าวแบ็กซ้าย
อ้าว แมนยูมีข่าวใครบ้าง
เอ่อเลกุลอน
เลกิลอน
เหมือนว่าตรวจร่างกายผ่านแล้ว
อ๋อ
อ่ะแล้วไม่เอากูกุริยาแล้วเหรอ
ก็น่าให้เขาไปเล่นอูคูเลเล่ก่อนตอนนี้
เออ
ไม่น่ามาเพราะน่า
เหรอ
เออ
จะดีลกันไม่ลงตัวเพราะว่าต้องการค่ายืมตัวด้วยแต่เรกูลอนเหมือนว่าจะฟรีแต่ว่าจ่ายค่า
อืม
อืม
ค่าเหนื่อยแทน
อืมอืม
อืม
นะครับ ก็
น้องน้องเฟิร์นเครียดไหมถ้าแบบเราได้แบ็คมาเพราะว่าดาโลอาจจะไม่ได้เล่นนะ
อืม
เพราะดาโลนี่คือตัวทีเด็ดของทีมนะ
น่าจะปี น่าจะดีใจนะ
กูวันนั้นกูเห็นเพลินตามากมันวิ่งขึ้นวิ่งตามเขา
มันวิ่งอย่างเดียวเลยมันไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
เพลินตามากเลยกูดูโอ้โห
ถามน้องเฟิร์นเรื่องเออแบ็ควายดีกว่าอยากให้ขายหรือเก็บ
เอาแม็กวัน
หนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ไป
ทอน
พอเขาอยากได้
โอ้ย
คือ
ตังค์เพิ่มค่ะ
เออ
เพราะเขานี่ไงเห็นไหมดวงเขาอะสุดท้ายเขาไปเล่นของใส่วารานเห็นป่ะวารานเจ็บ
เออวารันเจ็บ
อืม
เออก็เลยสุดท้ายก็ต้องอยู่ต่อ
เป็นไปได้
แสดงว่าอย่างเฟิร์นนี่คือคิดว่าแม็กไกวไม่ได้แล้วหมายหมายถึงว่าเล่นไม่กับแมนยูไม่ work แล้ว
หนูก็เห็นเขาเล่นในทีมชาติได้ดีแต่ทำไมเขาถึงเล่นกับแมนยูได้
ดีใช่ป่ะเออ นี่เขายังติดทีมเขายังเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษเลยป่ะเนี่ย
อุ๊ย เล่นกับแมนยูได้ เออ
ไม่แบบ
เออได้ได้
เอ
มาก
อ
นะประกาศทีมชาติอังกฤษมาก็ยังติดอยู่เลยนะ
เลย ใช่
ใช่
ระบบแหละผมว่าเป็นที่ระบบ
เออ อื
อืมเป็น
อืม
มอืมอืม
ที่ระบบ
ว่าไปอ่ะแล้วแมนยูจะได้อัมราบัตอะเห็นมีข่าวอยู่ตั้งนานแล้วอะ
อืมอืมอืม
ก็วันนี้วันสุดท้ายเขาเจรจา
เราคุยมาตั้ง
ทันไหมอ่ะ
เรื่องการยืมตัวซะมากกว่าเพราะสัญญาเหลือหนึ่งปี
อ่
เออ
อาจจะเป็นการยืมตัวแล้วก็มีพ่วงออปชั่นซื้อขาดแต่ว่า
า อืม
เออ
ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะมาหรือไม่มา
คือเจ้าตัวอยากมาตามข่าวเลยนะเจ้าตัวเนี่ยอยากมาเลย
เพราะ ถ้าถ้าตามที่คุณโรมาโน่เขาบอกเนี่ยเขาบอกว่าปฏิเสธหลายๆที่แล้วก็ปฏิเสธเงินก้อนยักษ์ที่ซาอุด้วย
อืม ใช่ใช่ใช่
อืม
เพื่อจะแมนยู only เลย
อ่า
ก็น่าจะถ้ามาก็น่าจะเป็นหนึ่งตัวที่แฟนๆรัก
อืม
อ่า
อืมดูใจใจ
เพราะว่าดูแบบ
ใจ
ได้ใจ
ดูใจ
ได้
ได้ใจได้เออ
ได้ใจได้
ใช่
เออ
อันนี้มาดูค่าพลังกันหน่อยดีไหม
เออ
ได้ได้ค่าพลังในเกมจริงๆตัวที่ว่ามาเนี่ยทั้งหมดยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรผมเปิดให้ดู
อ่ะเริ่มเริ่ม
เพราะมันเป็นเป็นตัวเก่าอยู่ใช่ไหมอาจารย์เมฆ
เป็นตัวเก่า
ใช่ไหมอืมอืม
ใช่อามาอย่างเช่น ตัวอย่าง
เอาใครก่อนเนี่ย
นี่ เลกิรอน
เรกิลอนอืม
เลกิรอน
อู้เนาะ
เลกูลันก่อน
น้อยมากนะพลัง
โอ วีอาร์เก้าสิบห้าเองมา
อู้
นะ
เป็น
อ๋อ
left wing back นะครับ
อืม
ซึ่งค่าพลังพูดตรงๆเล่นไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
เล่นไม่ได้เ
ไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ไหม
ล่นไม่ได้ครับเล่นไม่ได้
เออ
นะตอนนี้แต่ว่าด้วยเอ่อ work rate แล้วก็ด้วยตัว skill ที่ติดตัวมาเนี่ย
ครับ
พอจะ พอจะเอาได้อยู่แต่ค่าพลังเนี่ยไม่ได้เลย
ต้องชอบจริงๆ
อืมอืม
ใช่แต่ว่าตัวที่เล่นได้คืออัมราบัต
อ่า อ่
อ่
ตอนช่วงตอน
า
า
ช่วงฟุตบอลโลกอ่ะ
โอ้
โอ
เออเออ้โอ้ยดีดีใช่ใช่
แกเป็นตัวที่โดดเด่นมากนะครับแล้วก็แล้วก็ค่าพลังดีเป็นตัวที่ทุกคนใช้เป็น
อืม
meta ในช่วงหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ โอ วี อาร์ มันอัปเดตไปแล้วยังไม่มีตัวใหม่เข้ามา
ครับ
อืม
สำหรับอัมราบัตนะครับ
ครับผมอืม
ตัวนี่ตัว ใหม่ลิเวอร์พูลกราวินเบิร์ช
กราเวนเบิร์ก
เออ
นะอ่ะตัวนี้ค่าพลังดีนะครับมีการอัปเดตใหม่
ก็ยังใช้ได้นะอืมอืม
นะครับแล้วก็ work rate ดี
โหสูงเนาะ
อืมได้อยู่นะได้อยู่นะ
สูงครับสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบน้ำหนักเจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
อ่าเนี่ยจุดเด่นของเขาก็น่าจะเป็นเรื่องการจ่ายบอลเนี่ย short
อืม
อืม
passing long passing
อืม
ประมาณนี้
อืม
นะครับ
เฮ้ยดูดีเฮ้ยดูดูมีความหวังขึ้นมาละ
อ่าอันนี้อันนี้เพิ่มเติม
ครับ
คูคูเรย่า
อืมโหนี่พลังน้อยมากนะ
ตัวนี้ก็เล่นไม่ได้เหมือนกัน
เนอะ
เล่น
อืม
อืม
ไม่ได้เหมือนกันสูงสูงไม่สูงมากด้วยร้อยเจ็ดสิบสอง
ทั้งนั้นที่เขาก็เด่นกับไบรตันแล้วก็มาเชลซีตอนนั้นก็ดูดีนะแต่ค่าพลังก็ไม่เยอะ
หรอ
อืม
อืม
ดีจริงๆใช่ไหม
ไม่หมายถึงว่าตอนไบรตันมาเชลซี
อ่าตอนนั้นดี
อ๋อ
เออ
แต่พออยู่เชลซีปุ๊บ
ไม่ดีอืม
<laughs>
หายเลย
อ่าประมาณนี้
ก็เท่ากับว่าที่เรียกมาสี่คนเนี่ยเอาจริงๆกาเป็นแบบดูดีที่สุดอัมราบัต
มีกราเวนเบิร์กกับอัมราบัต
อืม
สองคนที่เล่นได้ถ้ามีตัวใหม่มาผมว่าน่าจะ
อืมอืม
สวยเลยทั้งคู่นี้
ครับอ่
นะครับประมา
อืม
า
ณนี้สำหรับตัวใหม่
อ่า
อ่ะก็ใครที่แบบอยากจะเห็นค่าพลังใหม่ๆก็เดี๋ยวรอภาคใหม่
นะฮะ มา แน่มาแน่มาแน่เพราะว่าบางตัวที่ย้ายทีมแล้วก็เริ่มอัปเดตจากโอนาน่าเนี่ยในเกมเพิ่งเพิ่งจะอัปเดตเข้ามา
EA Sport เอฟ ซี เนี่ย มาแน่ ก็ดีแล้ว
ก็ดีก็ดีแล้ว
ก็ดีแล้วใช่ไหม
เออ
ก็ดีแล้วใช่ครับ
นะฮะอ่ะเรามาให้น้องเฟิร์นเล่นเกมหน่อยดีกว่า
นี
นี
ถ้าเรื่องฟุตบอลก็
่
่
น่าจริงๆก็น่าจะพอรู้
อืม
เออใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราแบ่งเป็นทีมหน่อยดีกว่า
ครับผม
ให้คุณเลือกผู้ช่วยก่อน พี่นิน่าจันเมฆหรือว่าผม
อ่า
ให้เป็นผู้ช่วยคุณและอีกสองคนเขาก็จะเป็นทีมเดียวกัน
เลือกดี
อ๋
เออ
ๆว้า
อ
เป็นเกมใช้คำว่าชื่อเกมอะไรฮะทายคำว่า
ทายคำ
ว่าเนี่ยเราผูกมาแบบเนี้ยนักเตะคนนี้คือใคร
ชื่ออะไรอ
เออืแต่ต้องให้คุณเลือกก่อนว่าคุณเชื่อใจใครว่าจะช่วยคุณ
ม
ใช่เลือกจากดูที่หน้าดูฉลาดฉลาด
ได้ดีที่สุด <laughs> เออ
<laughs> ดูฉลาดฉลาด
มีใคร
พี่อะไม่รู้เลยว่าจะช่วยได้
อันนี้คือนักบอลอะไรคะนักบอลไทย
มีทั้งไทยมีทั้ง
มีมีหมดไทย
ใช่
ต่างชาติด้วย
เทศหมดเออเออ
อ่าแต่เป็นคำใบ้ใช่ไหม
เป็น
คำใบ้
เป็นคำใบ้
คำใบ้เป็นคำใบ้ครับ
ใครดูบอลไทยบ้างคะ
โอ้ยดู
เออโอ้
ดู
ยออกตัวแรงขึ้นมา
เร็วตอบเร็วตาใส
ดูนะ
ทันทีเล
เออดูภาคด้วย
ย
อันนี้อันนี้โอ้โหสุดยอด
เออ
ก็ให้เลือกมึงแหละ
ปรากฏนะคอยดูนะขอใบ้มาตอบไม่ได้สักอันเลยอ่ะ
ตอบไม่ได้เลย อ่ะน้องเฟิร์นเลือกอ่ะเอาใครคะ
เราเป็นพลังหญิงกันไหมคะ
เอ
อ๋อ
เออ
อ
แต่พี่ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่านะ
เขาคิดผิดแล้ว เขาคิดผิดแล้ว
กูซวยแล้ว อ้าวมามีกี่ภาพครับมีเจ็ดข้อนะ
เจ็ดข้ออ่ะ
มา
โห
จักรพันธ์พรใสครับ
จักรพันธ์พรใส
จักรพันธ์พรใสครับจักรพันธ์แก้วพรหม
จักรพันธ์แก้วพรหมจักรพันธ์แก้วพรหมจักรพันธ์แก้วพรหม
เออเจ๊แล้วก็
จักรพันธ์แก้วพรหมครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ถูกมาแล้วอ่ะ
แป๊บนะ คนแรกจักรพันธ์พรใส แล้ว
แล้วถึงแก้วพรหมแล้วถึง
ดูดูมันใสๆไง
เออ
ตอนแรกดูมันใสๆแต่ว่าเรา
ส่วนไม่ได้ละ
เออ
ยกมือไง
ไม่ได้ละ
ตามกติกาเรายกมือ
ยกมือยกต้องยก
หนูไม่คิดว่ามันจะใบ้ออกมาเป็นแบบนี้อะ
ต้องยกมือ
อ๋อนึกว่าเป็นแบบภาพ
แล้วเราไม่ยอมด้วยผู้หญิงอะเราไม่ค่อยยอมด้วย
คืออะไร
อันนี้เดี๋ยวเพิ่งนะนักเตะไทย
รูปรูปแรกคืออะไรคะ
ดัสกรครับ นี่ไง บอกแล้วเขาคิดผิดแล้ว
ไม่กำลังคิดว่า
เขาคิดผิดแล้ว
เฮ้ยยอมไม่ได้
หนูหนูยังไม่รู้เลยว่ารูปแรกคืออะไร
เดี๋ยวจะ เอากำลังม้วน
ธีรทร
ทีละทอน
เออธีร
โอ้
ทีละทอน
ทร
ให้ให้ให้
ทีละทอน
ให้ให้ให้ค่ะให้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้ค่ะ
ธีรทร
เหี้ย
ยกมือก่อนนะพร้อมครับไปครับ
ฮะ
ใครวะเนี่ย
รูปแรกคืออะไรคะพี่
อะไรวะ
อ่าอะไรวะ
จุดจุดจุด
จุด
อะไร
เฮ้ย
จุดจุด
วะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อันอันที่สองใครวะ พญาเทครัวเหรอวะไอ้เหี้ยฮะมึงบอกเลย
อะไรพยาเทครัวอะไร
ใครวะเนี่ย
เฮ้ยมันยากมาเนี้ย
คืออะไรอ่ะ
อันสุดท้ายใครทหารตำรวจอะไรวะ
สุดท้ายอะไรอ่ะ
นั่น
ทหาร
นั่นระบดินเหรอเอ้ยไม่
ผิดครับ
อันสองนี่มันหมายความว่ายังไงเท
เออคืออะไรอ่ะ
หรืออะไร
ทราย
แล้วเขาไม่ไปแล้วเขานั่งขำ
เออ
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้
ทรายเท
ใบใบอันแรกประประเส้นประ
อ่ะ
อ๋อ
ไป
ประยุทธ์เหรอ
ยุทธ
ไม่ใช่นี่
ไอ้เหี้ยข้างหลังทหารนะใช่กูว่าใช่
ไม่ใช่นะ
ใช่เลยประยุทธ์
นักเตะไทยนักเตะไทย
เขามาเตะตอนไหนล่ะ
โอ้ โอ้
ไม่ใช่ใครวะ
ปะ
อันที่สอง
ตะอะไร
ปฏิภาณก็ไม่น่าใช่ปะ
เขาอะไรเขาอะไรดินอยู่ อันที่สามอันที่สามคำแรกของทหารเขาเรียกว่าอะไร
อะไรวะ
ข้ามเลยข้ามเลยผมว่า
ปะ
ยอมไหมยอมไหม
ปะ
ตะอะไรวะอะไรอะไรตะคำสุดท้ายตะปะ
ใคร คำที่คำแรกประ
คำสุดท้ายตะปะ ไม่ใช่
คำที่สองเขากำลังอะไรดินอยู่
เทดินไง
ปะปะเท
ปะ
ประเทศไทยไง
โอเคปะปะขุดหรือเปล่า
ประเทศไทยอ่ะ
ปะขุดหรือเปล่า
คำสุดท้าย วัน
ทหารเขาอะไรเขาเรียกว่าอะไรยศอะไร
วัน
ในพลพล
อ่าอ่าคำแรกประคำนึกคำสุดท้ายพล
ปัด ปะ
ใครวะ
โอ้โห
ไม่รู้
อ๋อปฐมพล
มาถก
ผมดินผมดิน
นี่คิดเป็นเทดินตลอดเลยเฮ้ยเขาเก่งอ่ะ
หนูมีแต่ปฏิภาณอยู่ในหัว
ใช่
เออมีแต่ในปฏิภาณก็ไอ้
ใช่ปะมันมีแต่ปฏิภาณอยู่ใน
เออ
ไม่ใช่เลย
หัว
สามหนึ่งครับต่อไปข้อต่อไปครับไปครับ
โหปฐมพล อะไรอ่ะ
ศาสลักครับ
ถูกต้อง
นี่ไง
โอ้โหสุดยอดว่ะพี่ไม่ผิดหวังในตัวน้องเลย
สาสลัก
จริงๆผมบอกแล้ว
เฮ้ยคือมันไม่ใช่แค่ชื่อบอลไทยนะมันต้องมี skill การอ่านภาพอ่ะ
skill เออใช่
เออต้องมีเป็นคนไร้สาระมากคนหนึ่งเลยที่รู้ได้
ความ ต่อไปเป็นนักเตะ
เป็นไหวพริบไหมอ่า
อ๋อโอเค
ต่อไปนักเตะต่างชาตินะครับ
ไหวพริบ
ครับ
เชิญครับ
ฮะ
เฮ้ย
หัวว่าและทุยหัวทุยทุย
เฮ้ย
ไม่น่าใช่
ทุยคนฮอลแลนด์
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ
ถูกครับ
เฮ้ย
อ๋อแฮร์รี่แม็ก
แฮร์รี่แม็กไกว
แม็ก แม็กแปลว่าควายโอ้โห
ฉันยังพวงมาลัยอยู่เลย
เออ
เมฆ เมฆชีวิตน้องไม่ทำอะไรเลยเหรอ ดูวุ่นวายกับเรื่องอย่างเงี้ยเหรอ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าผมตอบได้ยังไง
เก่งมากอะ
โอ
สุดท้ายครับสุดท้ายครับข้อสุดท้าย
้
อะไรวะ อยู่นะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
หนูจะทำปากตามเขาแล้วมันคืออะไรอ่ะ
นักเตะต่างชาติ
ไอตัวแรกคือเป็นไปทำอะไรอยู่นะ
อะไรวะกู
โอ้แล้วมันไปได้หลาย
โอ้
โอ้
อาการด้วย
โอ้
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 ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วคืออะไร
เวลาเราแบบนึกไม่ออก เวลาจะพูดแล้วเออ เออ
ใครชื่อเออ
อ๋อ
เออร์ลิงเบราฮาแลนด์
ผมรู้แล้วอาแลน
เออร์ลิงฮาแลนด์เหรอ
เออ
ยกมือครับ
เออร์ลิงฮาแลนด์
เออเรีย
เออผมรู้แล้ว
ครับถูกครับถูกครับ
ไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่ยกกันนะ
ไม่ให้เขาบ้างเราชนะแล้ว
อ๋อก็บ้างอ๋อโอเค
เออร์ลิงฮาแลนด์
เออ
แล้วนั่นคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
อันไหนสุดท้าย
ตอนสุดท้ายแลนเหรอวิ่ง
ก็แลนไง
แลนด์
เหรอ
แลน
ภาษาอีสานแลนด์แปลว่าวิ่งครับ
แลน
ลึกมาก
แลน ภาษาอีสานด้วย
ขอดูหน้าคนคิดหน่อยคนคิดเอามานั่งตรงนี้หน่อย
โอ้โห
หนูเล่นเกมทายนักเตะมาไม่เคยเจอนี่เลย
ไม่เคยนะ โอ้โหแต่
เคยเจอแบบเปิดจิ๊กซอว์
เออ
แต่ทำให้เรารู้เลยนะว่าอาจารย์เมฆโคตรไร้สาระเลย
เห็นมือเห็น
มึงรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยแต่ตอนทายภาพทายตาอะไรผมก็ได้นะ
เก่งนะ
เอ
เอ
เออ
อ
อ
เก่งมากอะยอมรับเลยอะ
แต่ไอ้
เออ
ขอโทษน้องเฟิร์นที่
แม็กเมื่อกี้หนูคิดว่าพวงมาลัยจริงๆนะหนู
ใช่พี่ก็ยังพวงนั่งพวง
อ๋อเป็นแม็ก
จักรยานนะจักรยาน
พวงอะไรพวงพวงอะไรสักอย่าง
พวงอะไรวะ
เออ
แม็ก
แต่หัวทุยคืออะไรหัวทุย
แม็ก หัวทุก
อ้าวคืออะไรทีม
แฮ
ทีมงานนะหัวทุยคือ
กูนึกไม่ออกอ่ะกูเห็นหัวทุยเหรออะไรวะ กูนึกว่าคนบอกฮอลแลนด์ทุยทุย เออ
โอ้ยสนุกสนานมากโอ
เอ
โอ้ย
้ดีใจที่
นะ
อ
ชนะยอมใจยอมใจ
เอออาถามน้องเฟิร์นทิ้งท้ายหน่อยแมนยูปีนี้คาดหวังไว้ยังไง
อ่าคาดหวังอะไร
อ่ะ
อุ้ย
มองหน้ากันแล้วก็ขำเราไปหาซะแล้ว
ก็ช่วงแรกๆก็ยังอาจจะแบบว่าต้องจูนนิดนึง
เออ
อืม
เหมือนปกติแต่ไม่รู้ว่าจะจูนไม่ติดแบบรอบนู้นหรือว่า
เออ
อ่า
จะจูนติดแบบปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเออเออเออ
อ๋อ
ก็ต้องรอลุ้นค่ะแต่ก็
อ่า
อืม
ไม่ต้องให้เขานำก่อนบ่อยๆก็ได้หนูใจไม่ค่อยดี
คือถ้าวันนั้นไม่ใช่ฟอเรสสองศูนย์นี่กูว่าก็เหนื่อยนะเออ
ก็ยาวเผื่อๆจะสี่ห้าเมตรเลยอ่ะ
เออนะ
นึกว่าจะเป็นแบบตอนโดนลิเวอร์พูล
อ
อ๋อืไหลไหล
ม
ไหลไปเลย
เจ็ดเป็นลูกเนี่ยเหรอ
ปิดเลยนะ
ปิดเลย
ปิดเลย
แต่วันนั้นนะสองศูนย์เราดูต่อว่ามาได้
อืมอืม
มันโดนเร็วไงก็มองมองว่ายังมีเวลาแก้
มาได้ โดนเร็วเกิน
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนะฮะอ่ะก็ยังไงรอติดตามแล้วกันแล้วก็ฝากกิจกรรม Founder ไว้ด้วยที่อาจารย์
ใช่
ครับผม
เมฆบอก เพราะว่ายิ่งเข้าไปจอยกันเยอะมันก็มีรางวัลมาเยอะด้วย
ใช่
ใช่แล้วก็อย่า
ใช่แล้ว
นะฮะ
ลืมนะอย่าใจแบบใจเย็นนะไม่ใช่ว่าโอ้เขาปิดยี่สิบหกก็ปิดแปดโมงเช้าเพราะ
ถูกต้อง
อืม
ฉะนั้นคิดซะว่ายี่สิบห้าเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเล่นกันเลย
ถูกแล้วคุณเข้าช้ามันก็ได้ของน้อย
ครับ
อืม
ใช่รีบเล่นเลยตอนนี้นะครับ
ใช่ไหมนี่แหละเออนะเดี๋ยวส่งภาคต่อไปเดี๋ยวเสียเปรียบเขา
ครับ
อืม
นะครับอ้าววันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญน้องเฟิร์นมากๆนะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
คร
ขอบคุณนะค
ครับขอบคุณอาจารย์เมฆ
ับ
ะขอบคุณเมฆ
ด้วยนะฮะ
ขอบคุณคร
ด้วยนะค
ที่วันันี้
บ
ะ
มา ร่วมรายการกัน <laughs> เอาหมดเวลาแล้วเจอใหม่สัปดาห์หน้านะวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครั
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
บ
ับ
ับ